มาดูขนาดตัวอย่างที่เราใช้ในการวิเคราะห์นะคะ ขนาด ตัวอย่างที่เราใช้เนี่ยค่ะเราก็จะใช้ต่อจำนวนตัวแปรสังเกตนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้มันจะมีตัวแปรสังเกตก็คือที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะมีทั้งหมด 21 ตัวแปรนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้ไอ้ ขนาดตัวอย่างเนี่ย10 ถึง 20 เท่าเนาะถ้าเราใช้เกณฑ์ของ Shoemaker and Lumex ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้ 210 ถึง 420 ตัวอย่างอย่างเงี้ยค่ะนะแต่ถ้าสมมุติว่างานวิจัยของเรา มันเข้าถึงยากเนาะแล้วก็มีจำนวน กลุ่มตัวอย่างเนี่ยน้อยเราก็อาจจะใช้ของแฮและคณะอย่างเงี้ยค่ะที่เขากำหนดไว้ 5-10 เท่าของตัวแปรสังเกตอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะใช้เกณฑ์ของ Comrie and Lee นะคะที่เขาพูดถึงในเกณฑ์ตัวนี้เนาะว่า ก็คือต้องใช้ตั้งแต่ 200 รายขึ้นไปใช่ไหมฮะ200 รายนี่ก็พอใช้ได้เนี่ยค่ะ300 ก็ดี ถ้าเราอยากจะเอาระดับ ดีมากก็ต้อง 500 อย่างเงี้ยนะคะหรือดีเยี่ยมก็ต้อง 1,000 ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้เรามาดู เทคนิคนะคะเทคนิคของ Factor Analysis เนี่ยค่ะจะมีอยู่ 2 เทคนิคด้วยกันเนาะก็คือ เขาจะเรียกกันสั้นๆเป็นชื่อย่อว่า EFA กับ CFA นะคะ EFA ตัวนี้ก็คือ Exploratory Factor Analysis หรือการวิเคราะห์องค์ประกอบเชิงสำรวจนะคะซึ่งเขาก็ตั้งชื่อตรงตามวัตถุประสงค์ที่ใช้เนาะก็คือเพื่อใช้สำรวจโครงสร้างนะคะหรือว่าจัดกลุ่มตัวแปรหลายๆตัวใช่ไหมคะ แล้วก็เพื่อค้นหา ว่า ค้นหา measurement model นะคะ หรือภาษาไทยเขาใช้ว่าโมเดลการวัดนะคะอันนี้ก็คือให้ตัวสถิติเนี่ยค่ะใช้เป็นเครื่องมือในการหาองค์ประกอบให้ว่ามันมีกี่องค์ประกอบนะคะแล้วก็แต่ละองค์ประกอบเนี่ยประกอบไปด้วยตัวแปรใดบ้างก็อย่างเช่นตัวอย่าง เมื่อกี้ใช่ไหมคะ V1 ถึง V9 ตัวนั้นนะคะที่เรายกตัวอย่างเนาะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือการวิเคราะห์องค์ประกอบเชิงยืนยันนะคะ Confirmatory Factor Analysis หรือ CFA นะคะอันนี้ก็จะใช้เพื่อตรวจสอบยืนยันว่าเครื่องมือมันมีความเที่ยงตรงตามโครงสร้างที่กำหนดไว้ไหมนะคะอย่างเช่นตัวอย่างตัวนี้เนาะเราก็จะต้องไป รีวิวก่อนใช่ไหมคะไปรีวิวก่อนว่าโมเดลโครงสร้าง ของ ภาวะผู้นำที่แท้จริงของผู้บริหารสถานศึกษาขั้นพื้นฐานตัวนี้ค่ะ ว่า ภาวะผู้นำที่แท้จริงเนี่ยมันประกอบไปด้วย องค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเก็บข้อมูลจริงมาใช่ไหมคะไปเก็บข้อมูลจริงมาแล้วก็เอามาวิเคราะห์แล้วก็เอามาตรวจสอบยืนยันว่า ภาวะผู้นำที่แท้จริงของผู้บริหารสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยมันยังเป็นไปตามสมมติฐานตัวนี้ที่เราตั้งไว้ไหมคือมันยังประกอบไปด้วย5องค์ประกอบนี้ไหมแล้วก็แต่ละองค์ประกอบเนี่ยมันยังประกอบไปด้วย ตัวชี้วัดหรือตัวแปรสังเกต เหล่านี้ไหมอย่างเงี้ยนะคะ จาก concept ของ EFA แล้วก็ CFA นะคะเรามาดูโมเดลเริ่มต้นของ EFA แล้วก็ CFA เนาะก็จะเป็นดังรูปนี้นะคะ คือ EFA เนี่ยค่ะมันยังไม่มีแนวคิดทฤษฎีชัดเจนในการจัดองค์ประกอบ เพราะฉะนั้นโมเดล EFA ก็จึงเขียนในลักษณะที่ตัวแปรสังเกต y1 เนาะอย่างเช่น y1 เนี่ยค่ะมันก็จะสามารถที่จะสัมพันธ์กับ factor ใดก็ได้จะเป็น F1 F2 หรือ F3 ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็น CFA โมเดลเนาะจากแนวคิดทฤษฎีที่จะค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าประกอบไปด้วยกี่องค์ประกอบและแต่ละองค์ประกอบเนี่ยประกอบไปด้วยตัวชี้วัดหรือว่าตัวแปรสังเกตเนี่ยใดบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นรูปเขาก็จะชัดเจนแบบนี้เนาะ ต่อมาเรามาดูคำศัพท์นะคะที่เราควรรู้ก็คือตัวแปรแฝง กับตัวแปรสังเกตนะคะหรือบางทีเขาเรียกว่าตัวแปรสังเกตได้เนาะ โดยที่ตัวแปรแฝงเนี่ยนะคะตัวแปรแฝงเนี่ยถ้าใน Factor Analysis เนี่ยเราก็จะเรียกว่าองค์ประกอบหรือ Factor นะคะแต่ว่าถ้าในทางจิตวิทยาเนี่ยเขาจะเรียกว่าภาวะสันนิษฐานนะซึ่งเป็นคุณลักษณะที่อยู่ภายในเป็นนามธรรมแล้วก็ไม่สามารถที่จะวัดได้โดยตรงเนาะเขาก็เลยต้องอาศัยการวัดผ่านตัวแปรสังเกต หรือตัวแปรสังเกตได้เนี่ยค่ะหรือ observed variable เนี่ยนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้เนาะ ตัวอย่างนี้ตัวแปรแฝงตัวแปรแฝงก็คือ เราจะแทนด้วยสัญลักษณ์วงกลมหรือวงรีนะคะ การตระหนักในตนเองเนาะ อันนี้ก็จะคือตัวแปรแฝงนะคะเพราะฉะนั้นเวลาวัดเนี่ยเขาจะวัดผ่านตัวแปรสังเกตได้นะคะ SA1 ของเขาตัวนี้ก็คือ เข้าใจจุดแข็งจุดอ่อนรวมทั้งธรรมชาติที่หลากหลายของตนเองอย่างเงี้ยค่ะหรือซึ่งมันก็คือข้อคำถามในแบบวัดหรือแบบสอบถามนั่นเองอันนี้ที่เราไปวัดจริงๆใช่ไหมคะนะโดยตัวแปรสังเกตได้เนี่ยเนาะเราก็จะแทนด้วยสัญลักษณ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะแล้วเวลาเขียนเนี่ยค่ะหัวลูกศรเราก็ต้องเขียนให้ถูกนะโดยที่เราจะต้องเอาหัวลูกศรเนี่ยไปอยู่ที่ตัวแปรสังเกตนะคะ ลักษณะอย่างนี้นะ โอเคนะคะ ต่อมา เรามาสรุปความแตกต่างระหว่าง EFA กับ CFA กันนะคะ EFA เนี่ยค่ะจะใช้ในกรณีที่ตัวแปรที่นำมาวิเคราะห์เนี่ยยังไม่มีทฤษฎีหรือแนวคิด สนับสนุนชัดเจนใช่ไหมคะซึ่งมันอาจจะเป็น ตัวแปรใหม่เนาะที่ยังไม่เคยมีใครศึกษาอย่างเงี้ยค่ะหรือมันเป็นตัวแปรใหม่ที่เรากำลังพัฒนาขึ้นนะคะอย่างเช่นตัวนี้ค่ะพฤติกรรมการปลูกฝังอบรมนักเรียนตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของครูอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแปรใหม่เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะให้สถิตินะคะก็คือ EFA เนี่ยเป็นตัวค้นหาให้ว่า มันประกอบไปด้วยกี่องค์ประกอบนะคะแล้วก็ค้นหา measurement model หรือแบบแผนความสัมพันธ์นะคะระหว่างไอตัวแปรก็คือ V1 ถึง V9 เนี่ยแล้วก็ factor หรือองค์ประกอบ นะคะว่ามีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างเนี้ย measurement model ก็คือ factor 1เนาะก็จะประกอบไปด้วย V5 นะคะ V5 ถึง V9 ตัวนี้นะคะแล้วก็องค์ประกอบ 2 นี้ก็ประกอบไปด้วย V1 ถึง V4 อย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเป็น CFA นะ CFA เนี่ยอันนี้เขาก็จะมีแนวคิดทฤษฎี แล้วก็กรอบเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนใช่ไหมคะอย่างเช่นตัวอย่างของ ภาวะผู้นำที่แท้จริงเนี่ยค่ะ อันนี้ของ ที่เขาไป สังเคราะห์มาเนาะเขาก็ไปสังเคราะห์จาก องค์ประกอบแล้วก็คุณลักษณะของผู้บริหารนะคะของผู้บริหาร 14 เรื่องอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ได้ออกมาเป็น 5 องค์ประกอบอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยเพราะฉะนั้นจำนวนองค์ประกอบเนี่ยมันก็จะถูกกำหนดล่วงหน้าชัดเจนใช่ไหมคะหลังจากนั้นเราก็ไปเก็บข้อมูลแล้วก็เอามาทดสอบยืนยันว่า ภายใต้บริบทที่เรากำลังศึกษาอยู่ใช่ไหมอย่างเช่นเราทำเรื่องภาวะผู้นำที่แท้จริงของผู้บริหารสถานศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเงี้ยค่ะไอ้ตัวเนี้ยมันยังประกอบไปด้วย 5 องค์ประกอบตามที่เรารีวิวมานี่ไหมและแต่ละองค์ประกอบเนี่ยยัง วัดได้ด้วยตัวแปรสังเกตหรือตัวชี้วัดเหล่านี้จริงไหมอย่างเงี้ยนะคะ มาดูการเปรียบเทียบ อีกนะคะก็คือ EFA ใช่ไหมคะตัวแปรสังเกตได้เนี่ยจะสามารถที่จะสัมพันธ์กับตัวประกอบใดก็ได้นะคะก็อย่างที่เมื่อกี้ y1 จะสัมพันธ์กับ F1 F2 หรือ F3 ก็ได้อย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเป็น CFA เนี่ยตัวแปรสังเกตได้จะสัมพันธ์กับ ตัวประกอบใดตัวประกอบหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมคะอย่างเช่น y1 สัมพันธ์กับ F1 อย่างเงี้ยค่ะ y5 สัมพันธ์กับ F2 อย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปความคลาดเคลื่อนความคลาดเคลื่อนของ EFA นะคะไอความคลาดเคลื่อนตัวนี้ค่ะ มันจะไม่มีความสัมพันธ์กัน แต่ถ้าเป็น CFA เนี่ยสามารถที่จะสัมพันธ์กันได้นะคะโดยความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะสัมพันธ์ใน factor เดียวกันใช่ไหมฮะอย่างตัวเนี้ย E1 E2 ก็คือใน factor เดียวกันคือ F1 แต่ E3 กับ E4 เนี่ยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ ข้าม factor นะคะ แล้วก็ EFA สามารถที่จะวิเคราะห์ด้วยโปรแกรม SPSS นะคะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ CFA ได้เนาะ CFA เราจะต้องไปวิเคราะห์ด้วยโปรแกรมอย่างเช่น LISREL AMOS Mplus SAS Minitab อะไรพวกนี้นะคะ ขั้นตอนการวิเคราะห์ของ CFA สิ่งสำคัญนะคะก็คือศึกษาทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะอย่างเช่นตัวอย่างนี้เนาะตัวแปรจะประกอบไปด้วยกี่องค์ประกอบนะคะ และแต่ละองค์ประกอบเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวชี้วัดอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องไปรีวิวมาให้ชัดเจนหลังจากนั้นเราก็เอามาสร้างแบบจำลองความสัมพันธ์หรือโมเดลสมมติฐานนะก็คือเหมือนกับภาพรูปนี้นะคะแล้วเราก็มาเขียนสมมติฐานการวิจัยเนาะอย่างเช่นโมเดลความสัมพันธ์ที่สร้างขึ้นมีความสอดคล้องหรือมีความกลมกลืนกับโมเดลสมมติฐานตามทฤษฎีอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปเก็บข้อมูลใช่ไหมฮะเก็บข้อมูลแล้วก็เอามาตรวจสอบ assumption อย่างเช่นข้อมูลมีการแจกแจงเป็นแบบปกติไหม หรือข้อมูลจะต้องไม่มีปัญหา multicollinearity นะคะปัญหา multicollinearity ก็คือจะต้องไม่มีความสัมพันธ์กันสูง ระหว่างตัวแปรใช่ไหมคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอามาวิเคราะห์ข้อมูลเนาะซึ่ง เพื่อที่เราจะตรวจสอบความสอดคล้องของโมเดลอะค่ะว่าโมเดลมันมีความสอดคล้องกับทฤษฎีไหมหรือที่เขาเรียกว่าโมเดลฟิตไหมนะคะถ้ามันไม่ฟิตเราก็ต้องมีการปรับโมเดลนะคะซึ่งถ้าใครสนใจศึกษา ของ CFA เนาะก็จะมีในอีกคอร์สหนึ่งนะคะ ที่เราจะเรียนในคอร์สนี้ก็จะเป็นของ EFA นะคะซึ่งขั้นตอนของการวิเคราะห์นะก็จะเริ่มตั้งแต่ หาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร ว่าตัวแปรเนี่ยต้องมีความสัมพันธ์กัน มันถึงจะสามารถที่จะเอาไปวิเคราะห์ด้วย Factor Analysis ได้นะคะขั้นตอนที่2เราก็เอาไปสกัดองค์ประกอบเพื่อจะหาว่าจะมีกี่องค์ประกอบนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาหมุนแกนนะคะ ทำไมเราถึงต้องหมุนแกนก็เนื่องจากว่า ตอนที่เราสกัดออกมาได้แล้วอะค่ะว่ามันมีกี่องค์ประกอบเนี่ยบางทีมันจะยังไม่ชัดเจนว่าองค์ประกอบเนี้ยมันควรจะประกอบไปด้วยตัวแปรอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีการหมุนแกนนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปดูในรายละเอียดเนาะเราก็จะเห็นภาพชัดยิ่งขึ้นนะคะส่วนขั้นตอนสุดท้ายอะค่ะคือการหาคะแนนองค์ประกอบเนี่ย จริงๆเราจะหยุดที่ขั้นตอนที่3ก็ได้เนาะ ก็รู้แล้วว่ามีกี่องค์ประกอบแต่ละองค์ประกอบเราประกอบไปด้วยตัวชี้วัดอะไรบ้างเนี่ยค่ะแต่ถ้าเป็นขั้นตอนที่4คือการหาคะแนน factor score ตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็จะทำในกรณีที่แบบเหมือนเราจะเอาตัวแปรใหม่ตัวนี้ไปใช้ประโยชน์ต่ออย่างเงี้ยเนาะแต่เราก็จะเรียนรู้ไว้นะคะเพื่อเราจะได้เอาไปใช้เนาะ มาดูรายละเอียดในแต่ละขั้นตอนนะคะขั้นตอนแรกก็คือการหาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร ซึ่งตัวแปรที่เราจะเอามาวิเคราะห์ด้วย Factor Analysis เนี่ยมันจะต้องมีความสัมพันธ์กันนะคะซึ่ง ค่าความสัมพันธ์ปกติที่เราคุ้นเคยก็จะเป็นสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ของเพียร์สันใช่ไหมคะที่เราใช้สัญลักษณ์ก็คือตัว R ตัวนี้เนาะซึ่งค่า R เนี่ยจะมีค่าตั้งแต่ -1 ถึง 1 นะคะถ้า R เป็นบวกก็แสดงว่ามีความสัมพันธ์กันในทิศเดียวกัน อย่างเช่น ยอดขายกับคุณภาพสินค้าอย่างเงี้ยค่ะยิ่งคุณภาพดียอดขายมันก็จะยิ่งสูงนะคะแต่ว่าถ้า R ติดลบแสดงว่ามีความสัมพันธ์ในทิศตรงกันข้ามอย่างเช่นยอดขายกับจำนวนคู่แข่งขันอย่างเงี้ยค่ะยิ่งคู่แข่งขันมากยอดขายมันก็จะต่ำใช่ไหมคะ โดยที่ค่า R เนาะถ้า R ถ้าเข้าใกล้ บวกลบ1ก็ยิ่งแสดงว่า ตัวแปรคู่นั้นนะมีความสัมพันธ์กันสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ควรจะอยู่ใน factor เดียวกันเนาะแต่ถ้าค่า R มันเข้าใกล้ศูนย์ก็แสดงว่า ตัวแปรคู่นั้นมีความสัมพันธ์กันน้อย หรือไม่มีความสัมพันธ์กันอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะอยู่คนละ factor นะคะ สำหรับตัวแปรที่ไม่มีความสัมพันธ์กับตัวแปรอื่นๆเนาะอันนี้เราก็อาจจะตัดตัวแปรนั้นออกจากการวิเคราะห์ก็ได้นะคะ แต่การตัดเนี่ย ก็ต้องขอให้ต้องพิจารณา ก่อนเนาะว่า มัน ขัดกับ content หรือว่าแนวคิดทฤษฎีตัวนั้นไหมอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งด่วนตัดเพราะ พอเชื่อสถิติอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะยึดไอตัว content หรือทฤษฎีเป็นหลักนะคะ วิธีการตรวจสอบความสัมพันธ์เนาะนอกจากจะมีค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ของเพียสันแล้วค่ะก็ยังมีสถิติที่ใช้ทดสอบความสัมพันธ์อีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีของบัตเลตเนาะซึ่ง จะมีเขาจะตั้ง S0 ไว้ก็คือว่าตัวแปรไม่มีความสัมพันธ์กันนะคะหรือถ้าเขาใช้ภาษาคณิตศาสตร์ก็คือ correlation matrix เป็น identity matrix นะคะซึ่งคำว่า identity matrix เนี่ยก็หมายถึง matrix ที่มีตัวนี้ค่ะ main diagonal เนี่ยก็คือ 1 ส่วนนอกเส้น main diagonal เนี่ยก็จะเป็น 0 นะคะ อย่างเช่นตัวนี้เนาะ1เนี่ยก็หมายถึงว่าตัวมันกับตัวมันใช่ไหมคะอย่างเช่น x 1กับ x 1อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือความสัมพันธ์กันเป็น 1 คือ 100% ใช่ไหมคะ x 2กับ x 2ก็คือ 1 อย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้า x 1กับ x 2ตัวเนี้ย ก็คือไม่มีความสัมพันธ์กันใช่ไหมคะหรือความสัมพันธ์เป็น0ก็คือไม่มีความสัมพันธ์กันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการเนาะสิ่งที่เราต้องการก็คือต้อง ปฏิเสธ S0 ต้องยอมรับ H1 ก็คือตัวแปรต้องมีความสัมพันธ์กันเราถึงจะสามารถที่จะเอาไปวิเคราะห์ด้วย factor analysis ได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีวิธีการตรวจสอบความเหมาะสมของข้อมูลนะคะโดยใช้ KMO ก็คือ Kaiser-Meyer-Olkin นะซึ่งเป็นค่าที่ใช้วัดความเหมาะสมของข้อมูล ที่จะนำมาวิเคราะห์ด้วย Factor Analysis นะโดยที่ค่า MO เนี่ยจะมีค่าตั้งแต่ 0 ถึง1เนาะถ้าค่า KMO มีค่าน้อยนะมีค่าน้อยหรือเข้าใกล้ศูนย์เนี่ยแสดงว่าข้อมูลมันไม่เหมาะสมที่จะใช้ Factor Analysis นะคะแต่ถ้าค่า KMO มีค่ามากก็คือเข้าใกล้ 1 ก็แสดงว่าข้อมูลเหมาะสมที่จะใช้เทคนิค Factor Analysis นะคะซึ่งเกณฑ์ที่ ใช้เนี่ยนะคะก็มีอยู่มากมายเนาะก็ขึ้นอยู่กับ ผู้วิจัยว่าจะพิจารณาเกณฑ์ตรงไหนนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่ที่เขาจะใช้ก็จะเป็น KMO มากกว่า 0.5 นะคะมากกว่า 0.5 อันนี้ก็ ของ Kaiser นะคะที่เขา recommend ไว้เนาะ แล้วก็มีหลายคนนะคะ แต่ว่าบางเกณฑ์เนาะบางเกณฑ์อย่างเช่น 0.5 ถึง 0.6 ตัวนี้ค่ะก็ยังถือว่าไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้วิจัยนะคะว่าเราจะเลือกใช้เกณฑ์ของใครนะคะโดยที่ค่า KMO เนี่ยมันจะเป็นการดูภาพรวมในที่นี้ก็คือดูทั้งอย่างเช่นตัวอย่าง V1 ถึง V9 อะค่ะก็จะดูว่า ภาพรวมคือทั้ง V1 V9 ว่ามีความเหมาะสม ที่จะวิเคราะห์ด้วย Factor Analysis ไหมนะคะ แต่ถ้าเราจะดูทีละตัว ดูทีละตัวแปรดูทีละ V1 V2 อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมาดูค่า MSA ตัวนี้นะคะ MSA หรือถ้าเราวิเคราะห์ออกมาด้วยโปรแกรม SPSS เขาก็จะแสดงผล แบบนี้ค่ะเราก็ดูในแถว main diagonal ใช่ไหมคะตัวนี้นะคะถ้า มากกว่า 0.5 ขึ้นไปเนาะก็แสดงว่า อย่างเช่น V1 ใช่ไหมคะ V1 ค่า MSA เนี่ยจะเท่ากับ 0.854 อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ แสดงว่า V1 เนี่ยมีความเหมาะสม ที่จะเอาไปวิเคราะห์ด้วย Factor Analysis นะคะ แต่ว่าถ้าตัวไหน ที่มันน้อยกว่า 0.5 เราก็ ถ้าตาม แนวคิดของ ไอตัว MSA เนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าก็ควรจะตัดออกจากโมเดลนะคะไม่ควรจะนำเข้าไปวิเคราะห์นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องพิจารณาให้ดีเนาะว่าการตัด ไอตัวแปรตัวนี้ออกไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ สูญเสียคอนเทนต์หรือว่ามันไม่ครอบคลุมนิยามศัพท์หรือเปล่าเนาะ